Through what will everyone lose it? If you got me to your heart, every will everyone lose it? What do you love to love? You want will everyone lose it? If you got me to your heart, ooh, if I will everyone lose it? What do you love to love? Ooh.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับมาวันศุกร์กับทริปศุกร์สรรเนอะ
ทริปศุกร์สรรวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะมาทำอะไรกัน
ครับ จุดนี้น่าเห็นนะครับว่ามีหอนาฬิกาที่กระทุ่มแบนนะครับ
ใช่แล้ว ค่ะ
ตรงจุดนี้นะ บอกเลยว่าใช้เวลาครึ่งวันก็เที่ยวได้ทั่วเลย หลาย ๆอย่าง
แค่ไม่กี่ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงด้วยซ้ำไหมคะพี่
ใช่ ใช่ครับ ว่าอะไรไหมเพราะตรงนี้นะจะมีที่เที่ยวไม่ว่าจะเป็นวัดนะครับ
อืม
จะเป็นย่านชุมชน ย่านการค้า ตลาดช้อปปิ้งตลาดนี่นะครับ
อ่าฮะ
รวมทั้งก็จะมีเรื่องของการงานฝีมือหัตถกรรม
นั่นก็คือไปดูการทำเบญจ่รงค์เนาะอยากไปแล้วล่ะพี่ป้อม
ใช ครับ ครับครับเดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนกันบ้าง ถ้าอยากจะเจอบรรยากาศดีๆเที่ยวไม่ไกลกรุงเทพแบบนี้ก็ต้องทริปศุกร์สรรนะครับ
ไปตามเราไปค่ะ
ไปกันครับ
วันนี้ผมและน้องวาวตั้งใจว่าจะไปเที่ยวหลายจุดในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครนะครับ แล้วก็ต้องบอกว่ามาครั้งนี้การเดินทางสะดวกมากขึ้น เพราะว่าสะพานวัดดอนไก่ดี หรือว่าสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนแห่งที่ 4 ในพื้นที่อำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร ซึ่งเป็นสะพานที่เชื่อมต่อกับพื้นที่หมู่ 2 ตำบลท่าไม้ กับตลาดกระทุ่มแบน ได้เปิดใช้งานตั้งแต่เดือนธันวาคม 2567 ที่ผ่านมา สำหรับสะพานวัดดอนไก่ดี ถือเป็นผลงานโครงการก่อสร้างของกรมทางหลวงชนบท หรือว่าทช.นะครับ มีความยาว 160 เมตร กว้าง 7 เมตร เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด 2 ช่องจราจร แบบสวนเลน โดยพบว่าเมื่อเปิดใช้งานแล้ว สามารถอำนวยความสะดวกในการเดินทางแก่ประชาชนในพื้นที่ หรือลดระยะเวลาเดินทางเหลือประมาณ 10 กว่านาทีเท่านั้น นอกจากเรื่องการคมนาคมแล้ว ในอนาคตก็ยังเป็นเส้นทางที่สนับสนุนการท่องเที่ยวในพื้นที่อีกด้วย สามารถเดินทางเชื่อมต่อระหว่างแหล่งท่องเที่ยวที่น่าสนใจ กับบริเวณใกล้เคียงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสวนกล้วยไม้ วัดวาอาราม แหล่งเบญจรงค์ ร้านอาหารคาเฟ่ต่างๆ ซึ่งล้วนแต่เป็นแหล่งสร้างรายได้ให้แก่ประชาชนในพื้นที่ เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของแขวงทางหลวงชนบทที่ต้องการให้เกิดการคมนาคมที่มีส่วนร่วมพัฒนาการท่องเที่ยว โดยอาศัยความร่วมมือขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ทั้งนี้สะพานวัดดอนไก่ดี ถือเป็นสะพานข้ามแม่น้ำท่าจีนแห่งที่ 4 ของจังหวัดสมุทรสาคร ดำเนินการก่อสร้างโดยสำนักก่อสร้างสะพานกรมทางหลวงชนบท โดยมีอบจ.สมุทรสาคร เป็นผู้ประสานงาน และอยู่ในแผนพัฒนาของจังหวัดสมุทรสาคร ในการปรับปรุงโครงข่ายคมนาคมรอบเมือง ใช้งบประมาณก่อสร้างกว่า 55 ล้านบาทครับ
มาถึงที่แรกแล้วพี่
ครับ
ก็คือหมู่บ้านเบญจรงค์
ครับถึงสมุทรสาครนะก็ต้องมาดูว่ามีของดีอะไรบ้าง
ใช่สมุทรสาครเบญจรงค์อยากเห็นเหมือนกันนะว่าวิธีการทำวิธีการวาดแล้วก็ลายมันจะโบราณวิจิตรแค่ไหน
ครับ เขาบอกว่ามีทั้งลายแบบใหม่แบบเก่าเดี๋ยวเราไปดูเนอะเผื่อจะซื้อฝากใครด้วย
ซื้อฝากใครดีซื้อฝากทีมงานที่ออฟฟิศแล้วกันเนาะ
ทีมงาน <laughs> กลับไปดูกัน
หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเขาตั้งอยู่ในตำบลดอนไก่ดีอำเภอกระทุ่มแบนที่ภายในเนี่ยเขาจะแบ่งออกเป็นหลายๆร้านและทุกร้านก็จะเป็นเครือญาติกันทั้งหมดค่ะที่นี่เป็นชุมชนที่มีชื่อเสียงด้านการผลิตเครื่องเบญจรงค์ซึ่งเป็นศิลปะหัตถกรรมที่สะท้อนถึงความประณีตและก็ภูมิปัญญาไทยอย่างแท้จริงปัจจุบันหมู่บ้านเบญจรงค์แห่งนี้ได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาเรียนรู้กระบวนการผลิตเครื่องเบญจรงค์ได้ทุกขั้นตอนค่ะนอกจากนี้ยังมีการเปิดโฮมสเตย์เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสวิถีชีวิตของชุมชนแล้วก็เรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างใกล้ชิด ก่อนจะไปเดินชมกันวาวขอเล่าประวัติความเป็นมาให้ได้ฟังกันคร่าวๆก่อนนะคะย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 50 ปีก่อนชาวบ้านที่นี่ส่วนใหญ่เขาทำงานเป็นลูกจ้างในโรงงานเสถียรภาพซึ่งเป็นโรงงานผลิตถ้วยชามเซรามิกที่มีชื่อเสียงมากชาวบ้านที่นี่เขาก็ได้รับการถ่ายทอดความรู้ด้านเซรามิกทุกกระบวนการผลิตเลยค่ะหลังจากนั้นโรงงานเสถียรภาพต้องปิดกิจการลงในปี 2525 ก็ทำให้คนงานเนี่ยต้องแยกย้ายกันไปแต่ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งค่ะเขานำความรู้ที่ได้รับรวมตัวกันผลิตเครื่องเบญจรงค์ในรูปแบบอุตสาหกรรมครัวเรือนแล้วก็พัฒนาลวดลายและรูปแบบจนได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลยค่ะ ไอ้ครั้นจะเดินเล่นดูเองก็เกรงว่าจะเดินไปได้ไม่ทั่วเราก็เลยต้องให้คุณลุงบุญสืบแตงเอี่ยมเจ้าของร้านอุไรเบญจรงค์นำพาทัวร์ชมผลิตภัณฑ์ในร้านผลิตภัณฑ์ของที่นี่จะเน้นการอนุรักษ์ลวดลายโบราณและการใช้สีตามจารีตอย่างเคร่งครัดเลยค่ะ โอ้โห โอ้ย อันนี้มันใส่อะไร
อันนี้โถ ใส่น้ำมนต์ใส่อะไรเงี้ยพระท่านเอาไปใส่น้ำมนต์ได้พระหน้าใส่น้ำมนต์ขาย
อ๋อเหมือนอ่างใส่น้ำมนต์ครับ
อยากรู้ราคาจังค่ะ
ขายหมด
คือ
อันนี้200,000 กว่าบาทครับผม
โอ้โห200,000 กว่าบาท
200,000
200,000 กว่าบาท
ขอจับหน่อย
ได้ครับผม
คือ
เป็นทองเงิน
ถังใส่น้ำมนต์เนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นวัดสั่งถูกไหม
วัดสั่งในวัดสั่งนี่
ก็จะวัดสั่ง
ก็ชาวบ้านก็สั่งได้นะแล้วแต่คุณจะไปใส่อะไรตั้งโชว์
ใส่อะไร
ตั้งโชว์จริงๆตั้งโชว์ก็สวยแล้ว
ได้ประดับบารมีตั้งโชว์ก็สวยแล้วประดับบารมีอยู่ในที่ที่ของมันที่ที่สมควรนี่มันก็จะ
ประดับบารมี ครับแล้วแต่ว่าก็สวยงามก็คือ
นะฮะแล้วแต่ สวยงามนะ
โอ
ประดับบารมีได้เลยครับผม
้
สักใบไหมคะพี่ป้อม
สบาย
จะเอาไปใส่อะไรยังคิดไม่ออก
ตั้งโชว์ใส่บัวใส่บัว
ตั้งโชว์ ใส่บัว
อืมอันนี้ก็สวย
เนื้อศิลาดลนะพี่นะอันนั้น
เนื้อศิลาดล
เนื้อศิลาดลนั่นนี่เป็นลายทองนูนอีกต่างหากอันนี้จะมี
โอ้
process ที่มันแตกต่างกันไปอีกนะฮะเขาจะทำมีความยากขึ้นไปอีก มันจะ
อืม
เห็นไหมฮะไอตัวลายมันจะนูนขึ้นมา
ค่ะ อืม
นั่นก็จะต้องทำให้ตรงนูนก่อนแล้วก็ถึงจะลงทองเข้าไปอีกทีหนึ่งมันจะมีความยากตรงนี้
อืม เห็นเปิดหน้าต่างให้แสงเข้า
อ๋อ
แสงไม่ได้มีผลอะไรกับ
อ๋อไม่มีครับไม่
เหรอ
มีฮะแสง
อืม
มีแสงไม่ต้อง
แดดไม่ห่วง
แสงแดดนี่ทำอะไรทองไม่ได้ครับเพราะเป็นทอง
อืม
ทองเปอร์เซ็นต์สูงฮะ12% 11-12%
อ๋ออันนี้ก็คือใช้ทอง
12%
ทอง15 11-12%เลยฮะถ้าทองครับผมอันนี้ทอง
12% เข้ามาทำโอ้โห
มันก็เลยยิ่งมีมูลค่าแพง
ก็จะยิ่งคง
อ่า
ขึ้น
ความวาววาว
ใช่ใช่มันจะคงความแวววาวอยู่ได้ครับได้นานเลยฮะ
วาว
ทำไมไปเอาอะไรไปขัดมันออกนะฮะโอเคเลย
แก้วกาแฟสักใบไหมคะพี่ป้อม
อ่า
การดีไซน์อะคะเราดีไซน์อะไรยังไง
ครับมันจะมี ตัวดีไซน์ของมันก็คือเริ่มต้นจะเป็นแบบลายที่มาจากวัดมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะฮะเป็นลายดั้งเดิมของไทยอะไรเงี้ย
อ๋อ
อันนั้นเราก็เอามาประยุกต์กันเข้า นะฮะลายที่จริงแล้วลายจริงลายเดิมลายไทยเดิมๆของเรานี่แหละฮะมันคุณจะเห็นว่ามันจะมีลายมีกระหนกอะไรเนี่ยอยู่ในตัวเนี้ยอย่างเงี้ยช้างมีอะไรกระดกอันเนี้ยอันนี้อย่างเงี้ยก็เป็นลายผ้าอะไรอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะเนี่ยจะเห็นเป็นลายพงลายผ้าอะไรเงี้ยมันจะมีตั้งแต่ลายผ้าอันเนี้ยลายโบราณแล้วเนี่ยอันนี้ลาย
อืม อืม อันนี้ลายเก่า ลายโบราณ
อ๋อที่
โบราณเนี่ยที่ลุงบอกนะ
ประเทศพนม
พวกเนี้ยลายโบราณ
งั้นแสดงว่าลายโบราณจะราคาไม่ได้สูงเท่ากับที่มีทอง หรือเปล่าคะ
อ่าไม่ใช่ฮะอันนี้เพราะว่าคนทำจะน้อยลงแล้วฮะอันนี้แล้วมันทำได้ยากกว่าช้ากว่าฮะอันถ้ามี
เหรอคะ อา
อืม
ทองเนี่ยคือมันแพงที่ทองนะฮะแต่กรรมวิธีมันจะ
อ่า
ง่ายกว่านะฮะแพงทอง
ง่ายกว่าอันนี้มันนึกถึงลายผ้าเนอะ
ฮะมันจะเหมือนผ้าในลายประจำอย่างมันจะเหมือนลายผ้าฉะนั้นนะ
อืม
ชอบลายนี้มากเลยสีนี้มากเลย
ครับผม มันจะอ
เนี่ย
แดงตัดเขียวแบบ
ยู่ตามวัดเนี่ยวัดโพอะไรเนี่ยเราจะไปเห็นลายแบบเนี้ยใกล้ๆใกล้เคียงนะฮะที่วัดโพนะ
ครับครับ
80,000อย่าไปยุ่งกับเขาเลย
อ่า
<laughs> แค่สัมผัสเบาๆพอ
<laughs> เออนะฮะ
<laughs> อันนี้มีทองอันนี้มีทองนะแต่ว่าลายเก่าลายโบราณ
อันนี้เป็นทองลายเก่าอันนี้ลายโบราณนะครับเอาทองเข้ามาใส่ประยุกต์เข้ามาทองไปบ้างใส่ทองเข้าไปหน่อยอะไรเงี้ย
อ่า
นะจะมีทองไม่เยอะนะพี่
ค่ะ
จะทำมีทองไม่เยอะเขาไม่ใส่ทองเยอะใส่เฉพาะตัวละครที่บางส่วนเอง นะฮะอันนั้นก็เป็นแบบ ลงรักลายแบบลงรักปิดทอง
นี่เหรอคะนี่คือปิดทอง
งาน อันแบบงานเรียนแบบงานลงรักปิดทองแต่งานเซรามิกนะฮะ
อืม อ๋อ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 
แต่เป็นงานเซรามิกนะอันนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องการมันจะอยู่คงทนอะลายมันจะอยู่คงทนเพราะว่ามันเผาด้วยความ
ยกเว้นอย่าตกอย่าล้ม
ใช่ ใช่ยกเว้นอย่างเดียวเอง <laughs> ยกเว้น
ตกล้มนี่น้ำตาไหลเลย
ก็
ผลิตภัณฑ์ของที่นี่จะเน้นการอนุรักษ์ลวดลายโบราณและการใช้สีตามจารีตอย่างเคร่งครัดเลยค่ะแล้วก็เป็นเอกลักษณ์อย่างเช่นลายเทพนมนรสิงห์และลายพิกุลกลมที่สะท้อนถึงศิลปะและวัฒนธรรมไทย ร้านอุไรเบญจรงค์มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลายเช่นที่เขียบุรีแจกันโถข้าวซึ่งสามารถใช้ในชีวิตประจำวันหรือว่าเป็นของประดับตกแต่งบ้านก็ได้นะคะ
สวยทุกใบเลยนี่ก็สวย เราได้แค่ดูนะคะ <laughs>
เราอยู่ตรงนี้ก็มันมานานนะก็ช่วยกันที่จะสืบทอดขึ้นมานะฮะนั้นเราก็มีการแตกหน่อแตกยอดกันออกไปนะฮะที่ในกลุ่มของเครือญาติแล้วก็ออกไปข้างนอกก็มีนะฮะออกไปต่างจังหวัดอะไรก็มีแล้วก็เราก็พยายามให้มีการสืบทอดไปทางด้านสถานศึกษาก็มีนะฮะเพื่อจะสืบทอดไอ้ตรงนี้กันไปนั้นมันก็เราก็ภูมิใจตรงนี้ว่าไอ้งานตรงนี้มันจะ มีต่อไปเพราะเป็นงานของคนไทยถ้าเป็นงานคนไทยนี่ผมว่าเลียนแบบกันยากถ้าทำแล้วมันมีคนต่อยอดไปได้เรื่อยๆแล้วเราก็ ยินดีนะฮะชื่นชมตรงนี้นะฮะอันนั้นก็เรารู้สึกว่ามีความสุขกับการได้ทำตรงนี้กันไป
เดินมาอีกนิดค่ะพาไปดูที่บ้านแดงเบญจรงค์ผู้ก่อตั้งบ้านแดงเบญจรงค์ก็คือคุณรัชนีทองเพนหรือที่รู้จักกันในนามทั่วไปว่าพี่แดงเดิมทีพี่แดงเขาทำงานเป็นพนักงานในร้านเครื่องเบญจรงค์นี่แหละค่ะซึ่งในระหว่างนั้นพี่แดงก็ได้เรียนรู้และก็สะสมประสบการณ์ในการผลิตแล้วก็เขียนลวดลายบนเครื่องเบญจรงค์อย่างลึกซึ้งเลยด้วยความรักและก็ความหลงใหลในศิลปะนี้พี่แดงเขาเลยตัดสินใจแยกตัวออกมาเพื่อก่อตั้งกิจการเป็นของตัวเองค่ะ
นี่จะเป็นงานลงรักปิดทองประดับพลอยค่ะ เนี่ย ไม่มีค่ะมันหาคนทำยากแล้ว เราเก็บแล้วเนี่ย เป็นชุดเช่นหมากชุดอาหาร เราทำเก็บโดยตรงเลยค่ะ ทำมาขึ้นพิพิธภัณฑ์โดยตรง อันนี้เราให้เด็กเขียนลายเอาไว้เนี่ย เก็บลาย อันนี้เราเก็บลายให้รุ่นหลัง คนไหนเขียนลายอะไรได้เราก็ให้เขียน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 มาแล้วเราก็ ลงแผ่นกระเบื้อง แล้วก็ใส่กรอบเก็บไว้เลย
นี่คือความตั้งใจที่เราอยากจะให้คนรุ่นหลังเนาะ
ใช่ใช่ ใช่ ให้คนรุ่นหลังเผื่อว่าเขาจะมาดูแล้วแกะลายได้ เหมือนกับเราก็ได้มาจากคนรุ่นหลังเหมือนกัน เพราะว่าที่เราเขียนได้ทุกวันนี้เราก็มาจากหลายลายลายละชิ้นลายละชิ้นเราก็เอามาเก็บไว้ ค่ะ แล้วพวกนี้ก็เป็นงานลงกระเบื้อง ซึ่ง คือฝีมือระดับนี้ก็ หายากแล้วค่ะ
เริ่มที่จะสะสมและคิดถึงคนรุ่นหลังแล้วนะคะ
ก็น่าจะ20 ปีแล้วค่ะอันไหนที่ว่าวิจิตรศิลป์
อืม
หาคนเขียนยากเนี่ยหาคนทำยากเราก็ดัน
เก็บ
ขึ้นมาเก็บหมด ค่ะที่อื่นไม่มีนะคะมีที่นี่ที่เดียว
จริงๆแล้วถ้าหากว่าพี่ตัดสินใจที่จะขายนี่มันมีมูลค่ามากๆแต่พี่ไม่ได้คิดถึงตรงนั้น
มูลค่าไม่ ประเมินไม่ได้คิดขายเลยเพราะว่าถามหลายคนแล้วว่าขายเท่าไหร่ยังไงแล้วเราบอกเราไม่ขายคือถ้าบอกไม่ขายเนี่ยก็จบเพราะว่าถ้ามาตีราคาเอาตัวนี้แสนตัวนี้50,000เนี่ยก็เหมือนเราขาย เราไม่ขายเลย
บ้านแดงเบญจรงค์ไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ผลิตแล้วก็จำหน่ายเครื่องเบญจรงค์แต่ที่นี่เนี่ยเขายังเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ที่สำคัญของชุมชนด้วยนะคะและด้วยความมุ่งมั่นที่จะสืบสานแล้วก็เผยแพร่ศิลปะการทำเครื่องเบญจรงค์ให้คงอยู่คู่กับไทยพี่แดงเขาจึงเปิดบ้านแดงเบญจรงค์เป็นพิพิธภัณฑ์เพื่อให้ความรู้แก่ผู้ที่สนใจภายในพิพิธภัณฑ์มีการจัดแสดงเครื่องเบญจรงค์ที่หลากหลายรูปแบบทั้งรูปแบบแล้วก็ลวดลายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ที่พี่แดงเขาลอกลายโบราณขึ้นมาเพื่อให้ประชาชนรุ่นหลังๆได้เห็นว่าลวดลายโบราณมีความงดงามหาที่เปรียบไม่ได้เลยค่ะ
แล้วก็หาดูยากหาคนเขียนยากรูปทรงทำยากแล้วก็อนุรักษ์แล้วเก็บขึ้นทำพิพิธภัณฑ์คนมาหาซื้อคนอยากได้แต่เราไม่ได้ขายเก็บเอาไว้ให้ คนรุ่นหลังถ้าขายก็หมดไปแล้ว มีแต่คนอยากได้ที่เราอนุรักษ์เอาไว้
อืม
เราก็เลยเก็บเอาไว้ให้แบบเป็นให้ชนรุ่นหลังให้เป็นเกียรติประวัติของ จังหวัดและอำเภอเราอะค่ะ ใช่ไหมคะหมู่บ้านด้วย
อืมอืมอืม
เพราะว่ามีหนึ่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีแล้วงานวิจิตรศิลป์อย่างนี้มีคนไทยเท่านั้นที่ทำได้
คุณผู้ชมที่ดูแล้วอยากเข้ามาชมของจริงวอลขอแนะนำนะคะว่าควรมามากๆเพราะว่าคุณจะได้เห็นว่า1ชิ้นหนึ่งเดียวในประเทศไทยมันเป็นยังไงและความสวยงามมันมีมากน้อยแค่ไหนเขาชมฟรีด้วยนะคะ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการสาธิตกระบวนการผลิตตั้งแต่การปั้นการเขียนลายการลงสีจนถึงการเผาและถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีเวลาก็สามารถทดลองสร้างสรรค์ผลงานด้วยตัวเองแต่วาวน่ะไม่ถนัดเรื่องศิลปะเอาเลยค่ะงานนี้ขอผ่านนะคะ หมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการสร้างอาชีพ และก็เสริมสร้างความเข้มแข็งของชุมชน การอนุรักษ์และก็พัฒนาศิลปะการทำเครื่องเบญจรงค์ไม่เพียงแต่เป็นการรักษามรดกทางวัฒนธรรม แต่ยังเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลิตภัณฑ์และก็ชุมชนอย่างยั่งยืนแต่แม้ว่าหมู่บ้านเบญจรงค์ดอนไก่ดีปัจจุบันนี้จะประสบความสำเร็จในการผลิตและจำหน่ายเครื่องเบญจรงค์แต่ก็ยังต้องเผชิญกับความท้าทายที่หลากหลายค่ะทั้งการแข่งขันในตลาดการขาดแคลนช่างฝีมือรวมไปถึงการปรับตัวและก็การพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้สอดคล้องกับยุคสมัยรวมไปถึงการส่งเสริมการตลาดและการถ่ายทอดความรู้ให้กับคนรุ่นใหม่จึงเป็นสิ่งสำคัญในการรักษาและก็พัฒนาศิลปะหัตถกรรมนี้ให้ยั่งยืนอยู่คู่คนไทยตลอดไปค่ะ ก่อนกลับวาวและพี่ป้อมขอแวะวัดท่ากระบือหลวงพ่อรุ่งซึ่งเป็นวัดที่เก่าแก่ที่มีชื่อเสียงด้านพุทธศาสนาแล้วก็ความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะความเคารพศรัทธาต่อหลวงพ่อรุ่งที่เป็นพระนักปฏิบัติมีจริยวัตรที่งดงามท่านได้สร้างวัตถุมงคลหลายรุ่นซึ่งเป็นที่ต้องการของผู้ศรัทธาโดยเฉพาะเหรียญหลวงพ่อรุ่งซึ่งเชื่อว่าช่วยให้แคล้วคลาดจากพยันตรายและเสริมดวงด้านเมตตามหานิยมด้วยนะคะภายในวัดเมื่อเข้ามาแล้วก็จะเจอกับรูปหล่อหลวงพ่อรุ่งขนาดใหญ่ที่เป็นจุดศูนย์รวมของการสักการะวัดแห่งนี้ไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่ยังเป็นศูนย์กลางของศรัทธาที่ดึงดูดพุทธศาสนิกชนและสายมูจากทั่วประเทศให้เดินทางมาสักการะขอพรและเสริมดวงอย่างต่อเนื่องค่ะ และนี่ก็เป็นจุดสุดท้ายที่วาวและพี่ป้อมพาคุณผู้ชมมาแวะเที่ยวชมกันนะคะส่วนสัปดาห์หน้าเราสองคนจะพาไปที่ไหนบ้างต้องรอติดตามกับทริปศุกร์สรรทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ทางช่อง 9 MCOT HD วันนี้ลาไปก่อนค่ะ